สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปดูว่าในระหว่างช่วงที่กักตัวเนี่ย คนไทยในต่างแดนอย่างเรามีอะไรกินทำกับข้าวอะไรกินบ้าง แล้วเราจะทำอะไรให้สามีฝรั่งของเรากิน เขาจะต้องกินข้าวคลุกน้ำปลาไปกับเราหรือเปล่า ไปดูกันค่ะ อันนี้อยู่หน้าร้านขายเบเกอรี่ค่ะ
ตามสไตล์ฝรั่งเศสค่ะ เช้ามาก็ต้องจัดครัวซองนะคะ คิวเนี่ยยาวออกมานอกร้านเลยค่ะ ไม่ใช่คนเยอะนะคะ แต่เราจะต้องยืนถ่างหอยถอยห่างกันค่ะ นี่ค่ะ เขาตีเส้นไว้เหมือนเล่นเกมบอลลูนด่านเลยนะคะ ร้านเบเกอรี่ที่ฝรั่งเศสนะคะ ไม่ได้ขายแค่ขนมปังค่ะ แต่ว่านี่ค่ะขายเค้กขายมาการองด้วยนะคะ แล้วก็ยังขายไวน์ด้วยค่ะ พิซซ่าก็ขายนะคะ ราคาครัวซองนะคะ ก็ชิ้นหนึ่งประมาณ สามสิบ บาทค่ะ ก็ราคาพอๆกับที่ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าที่ร้านยามาซากิที่ไทยเลยนะคะ เวลาจ่ายเงินนะคะ ก็จ่ายผ่านเครื่องค่ะคุณขา เพื่อป้องกันเชื้อแบคทีเรียนะคะ แล้วก็เพื่อป้องกันพนักงานนั้นจกเงินค่ะคุณขา เครื่องใส่ได้หมดเลยนะคะ ทั้งแบงค์ทั้งเหรียญค่ะ มันก็จะทอนเงินมาให้เราอัตโนมัติแบบนี้
Merci.
วันนี้นะคะสามีอยากกินปอเปี๊ยะเวียดนามค่ะ คือไม่แน่ใจว่ามันจะเรียกว่าปอเปี๊ยะเวียดนามได้ไหม หรือจะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวลุยสวน แต่น้ำจิ้มมันไม่ใช่น้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวลุยสวนนะคะ เรียกว่า spring rolls ภาษาฝรั่งเศสก็คือ rouleau de printemps จริงๆแล้ววิธีการทำอ่ะมันง่ายเว้ย มันแบบคือแทบไม่ต้องปรุงอะไรเลย แต่ว่าวัตถุดิบมันเยอะ มันก็เลยซับซ้อนค่ะ สมัยที่ทำงานอยู่ที่ร้านอาหารเอเชียนะคะ จะต้องทำอี rouleau de printemps เนี่ยวันหนึ่งอะค่ะ ประมาณร้อยชิ้นนะคะ ม้วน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 นะคะ ซึ่งแบบอันนี้ก็ต้องแบบขอบคุณร้านอาหารกัมพูชานะคะ เขาก็สอนให้เราม้วนอันนี้เป็น คือวิธีการม้วนเนี่ยนะคะ คืออย่างแรกเลยเราจะต้องอย่าม้วนช้า เพราะถ้าม้วนช้าเนี่ยแป้งมันจะนิ่มเกินไปจะยุ่ย เวลาม้วนมันก็จะขาดนะคะ แล้วเวลาม้วนเนี่ยจะต้องม้วนให้มันแน่น เวลาคนเขากัดกินเนี่ยไม่ใช่ว่าโอ้โหทุกสิ่งทุกอย่างร่วงหลอยลงมาใช่ไหมคะ แต่แน่นแล้วก็ต้องไม่ขาดค่ะ วันนี้นะคะก็เลยบอกสามีว่าถ้าเธออยากกินเดี๋ยวฉันเตรียมวัตถุดิบให้ ส่วนเธอต้องม้วนเอง
Bonne journée.
ลงเสียงเหลงมันเป็นเสียงลงเสียงเหลงเสียงลงเสียงเหลงมันเป็นเสียงลงเสียงเหลงมันเป็นบ่ล
Voilà. Voilà. Ne pas ça. Voilà, c'est bon. Après, ça pour faire plus. Poup,
Compris la différence.
poup, faire vite, poup. Voilà.
หลังจากที่ครูบุ้งสอนเสร็จแล้วนะคะคราวนี้ลองปล่อยให้น้องมิเชลมาทำเอง
Ça.
ค่ะ
C'est ça, c'est ça.
Oui.
เฟิร์มเฟิร์มเฟิร์ม
Non, ça fait bizarre là maintenant. Ça collait là.
โรตีชัดๆเลย
Parce que.
นี่นะคะ rouleau de printemps ของน้องผักบุ้งค่ะ ส่วนอันนี้คือโรตีของคุณมิเชลค่ะ ส่วนน้ำจิ้มนะคะ ก็ใช้ง่ายๆเลยค่ะ เป็นน้ำจิ้มเพื่อ Spring Rolls โดยเฉพาะเลยนะคะ Spring Roll Sauce ค่ะ
เชื่อไหมคะว่าวันหนึ่งอ่ะเรากินอาหารห้ามื้อค่ะ ก็คือเราจะกินมื้อเล็กๆนะคะ แต่ว่ากินมันห้ามื้อจะทำให้ร่างกายเนี่ยมันเผาผลาญทั้งวันนะคะ เราอ่ะเป็นคนที่ไม่ออกกำลังกายนะคะ เราเป็นคนที่ไม่มีแรงบันดาลใจ ไม่มี motivation ในการออกกำลังกาย ตอนนั้นมันจะมีรายการผู้ธัญญาค่ะ เขาเป็นพิธีกรแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเขาผอมแบบนี้นะ เขากินข้าววันหนึ่งอ่ะห้ามื้อ แต่กินมื้อเล็กๆ แล้วก็แบบเฮ้ยน่าสนใจ เพราะแบบเราก็ไม่รู้นะว่าใครเป็นคนบัญญัติว่าวันหนึ่งเราต้องกินสามมื้อ มื้อเที่ยงจะต้องกินตอนเที่ยงตรงเป้งอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ เออแต่ทำไมระหว่างวันทำไมเราหิวล่ะ เราไปเห็นคุณบ๊วยอะค่ะ บ๊วยช่องส่องผีอะเขาให้สัมภาษณ์นะคะว่าตัวเขาวันหนึ่งอะก็กินสี่มื้อเหมือนกันนะคะ เออถ้าใครเห็นคุณบ๊วยสมัยก่อนที่เล่นละครเรื่องเฮงเฮงอะคุณบ๊วยเนี่ยอ้วนเลยนะ แต่ตอนนี้ก็คือเป็นคนหุ่นดีแล้วนะคะ แต่เขาก็ออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะคะ จะได้มีกล้ามเนื้อค่ะ เออซึ่งวิธีนี้เนี่ยไม่เหมาะกับสำหรับคนที่แบบอดใจไม่ไหว ห้ามื้อเนี่ยฟาดใหญ่จานใหญ่อย่างเงี้ยอ้วนแน่นอนค่ะ เหมือนสามีดิฉันค่ะ คือปกติเวลาเขาไปทำงานเขาก็ไม่เห็นหรอกว่าเรากินอะไรบ้าง แต่ตอนนี้กักตัวอยู่ด้วยกัน เขาก็เห็นอุ๊ยอีนี่กินวันหนึ่งห้ามื้ออุ๊ยเห็นเวลามันกินดูมันแบบยั่วๆน่ากินว่ะ ขอกินด้วยสิกินด้วยสิก็เลยต้องทำให้เขา แต่ทำให้เขาอะค่ะ เขาก็แบบกินไม่พออะสรุปแล้วก็คือสามีจัดใหญ่ห้ามื้อเลยค่ะ ตอนนี้แบบอ้วนมากเลยนะคะ
เชื่อไหม <laughs> นี่คือทองดีของเรา เฮ้ย เราว่าเราเหมือนเดิมนะ สวยเหมือนเดิม <laughs> เนี่ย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 
แล้วเขาก็มาโทษว่าเป็นความผิดของเธอนั่นแหละ เพราะเธอกินบ่อย ถ้าเธอกินฉันก็อยากกิน แล้วเราก็แบบแล้วเราไปเกี่ยวอะไรวะ ไปง้างปากเธอเอาอาหารยัดเข้าไปเหรอ ไม่ เขาก็หาว่าเราน่ะทำตัวเป็นเหมือนแบบงูในสวนเอเดนของอดัมกับอีฟอะมีนิทานนะคะเล่าว่าอดัมกับอีฟเนี่ยอยู่ในสวน พระเจ้าบอกว่าเธอสามารถกินทุกสิ่งทุกอย่างได้ ยกเว้นต้นแอปเปิลหรือว่าต้นไม้แห่งความรู้ผิดชอบชั่วดี แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้งูพิษเนี่ยนะก็มายั่วยวนแบบว่าเธอกินไหมล่ะกินสิมันหวานมันกรอบมันฉ่ำมากเลยอุ้ยกินแล้วเนี่ยนะเธอก็จะสว่างไสวเหมือนกับพระเจ้านางอีฟก็ใจบางไงก็แบบไหนมากินสิงับกินเข้าไปนะคะ กินคนเดียวไม่พอชวนอดัมมากินเร็วอร่อย
อดัมก็กินเข้าไปค่ะอ้าวกินแกนมันไปด้วยนะคะ ลูกแอปเปิลก็ไปติดอยู่ที่ลูกอยู่ที่คอนะคะ ก็เลยกลายเป็นลูกกระเดือกค่ะ เพราะฉะนั้นลูกกระเดือกภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า Adam's apple
ทุกคนมองเราเหมือนแบบว่าคิดว่าเราเป็นโจร <laughs> ไม่มีใครใส่หน้ากากปกปิดอะไรทั้งสิ้น อยากกินพิซซ่ามาสามวันแล้วค่ะ แล้ววันนี้นะคะ วันที่เขาปิดประเทศเนี่ยนะคะ ก็มีเหตุจำเป็นให้ต้องออกมาซื้อของนะคะ ก็เลยแบบเฮ้ยตายแล้วร้านพิซซ่าเปิดไม่อยากจะเชื่อเลย เออ เปิดจริงหรือเปล่า ก็เลยลองไปถามดู ยังคิดอยู่ในใจเลยนะว่า ไม่ใช่ว่าเขาเห็นหน้าเราแล้วเขาเออปิดค่ะ <laughs> ชื่อร้านพิซซ่าคือกวนมาก คือมันตั้งอยู่ที่เมืองแรดมันก็ใช้คำว่า Let in peace ซึ่งแบบคล้ายกับคำว่า rest in peace ที่แปลว่าไปสู่สุคติ Ici c'est ouvert. นี่นะคะเจลล้างมือค่ะ ซื้อจากซีโฟล่านะคะ ยี่ห้อ Maxi นะคะ แปลว่าขอบคุณค่ะ วิธีการใช้เจลล้างมือที่ถูกต้อง อย่างนี้ แล้วก็ ทา เสร็จแล้วมันเปียกใช่ไหม ก็รอให้มันแห้ง อย่าไปเช็ดออกนะคะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นคุณสมบัติเบิดอะไรมันจะตายหายหมด มันจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะคะ หลีดพร้อมสามสี่รั่ว ซูซะซูซูซาซาปะทังกาปะทังกีแห้งแล้ว ทาดา พิซซ่าซาวอยาช พิซซ่าฮาวายเอียน ใครที่มีสามีฝรั่งเนี่ย คิดเมนูไม่ออก เฮ้ยทำอะไรดีๆนะ ต้มยำกุ้งก็แล้ว ผัดไทยก็แล้ว เอาอะไรดีนี่เลยค่ะ รายการเมนูลูกรักค่ะ ฝรั่งกินได้ทุกอย่าง รสชาติกลมกล่อม มีสารอาหารครบถ้วนทั้งห้าหมู่ แถมรสชาติไม่เผ็ดด้วยนะคะ
เมนูลูกรักวันนี้ขอเสนอ ต้มซุปมันฝรั่งค่ะ แต่ว่าไม่ใส่มะเขือเทศนะคะ เพราะว่าไม่มีค่ะ ไปที่ห้างหมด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  คนซื้อไปตุนกันค่ะ อันนี้เป็นต้นกระเทียมค่ะ เอามาจากสวนนะคะ
รสชาติมันจะคล้ายๆกับต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ หั่นแบบฉลับฉลับเฉียงเฉียงอะเราว่ามันอร่อยกว่าหั่นตรงๆนะ
เศษผักเปลือกผักนะคะ หรือว่าผักที่ตัดทิ้งอ่ะ เราก็จะเก็บใส่กระป๋องไว้นะคะ แล้วก็จะเอาไปทำเป็นปุ๋ยค่ะ รากของต้นหอมเราก็ไม่ทิ้งนะคะ เอามาปักค่ะ นี่ตูดใหญ่ชมวิวเหรอจ๊ะ อุ้ยธิดาธิดาดูผู้ชายเตะบอลเหรอเนี่ย ไข่เจียวหมูสับนะคะ ใส่ผัก เมนูลูกรักวันนี้ขอเสนอข้าวผัดไส้กรอกค่ะ ข้าวผัดไส้กรอกเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟลูกรักของเราค่ะ แล้วเราไปทำมาม่ากันต่อค่ะ
ใช้กระทะอันเดิมนะคะ ต้มมาม่าค่ะ เราเป็น one pot cooking นะคะ วันนี้กินมาม่าเผ็ดคูณสอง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 อ้าว ทำมาม่าเสร็จ แต่สามีกินข้าวผัดหมดแล้ว
อะไร
<laughs> What's going on?
Nothing to eat là.
โอ้หายไปทำมาม่าสามนาทีค่ะ ฟาดข้าวผัดเรียบอย่างกับเครื่องดูดฝุ่นเลย เผ็ดมากเลยค่ะ ไม่สามารถหุบปากได้ โอ้ยปากพองปากพอง
วันนี้เป็นเทศกาลอีสเตอร์ของฝรั่งนะคะ ฝรั่งเขาก็ไม่ค่อยจะเชื่อฟังกันหรอกค่ะ เขาก็ออกมาเล่นออกมาหาญาติพี่น้องกันนะคะ ผู้ใหญ่ก็จะเอาช็อกโกแลตไปซ่อนแล้วเด็กๆก็มาเก็บช็อกโกแลตค่ะ เป็นวันรวมญาติ ญาติผู้ใหญ่มาทานข้าวกันนะคะ กักตัวสบายๆ ตามสไตล์ฝรั่ง ตอนแรกบอกจะกินอะไรถามกินอะไรบอกกินพาสต้ากับสเต็ก โอเค เราก็เอาสเต็กออกมาถามไปเลือกซิเอาพาสต้าเส้นไหน จะเอาแบบมักกะโรนีแบบเส้นสปาเกตตี้ เขาไปหยิบซองมาม่ามาค่ะ
<laughs>
<laughs> โอ้ยเห็นเรากินก็อยากกินบ้าง
Paparazzi, paparazzi.
แสบตูดขึ้นมาช่วยไม่ได้นะ เตือนแล้วนะ นี่นะคะยำมาม่าของเราค่ะ ส่วนมิเชลนะคะ สเต็กเนื้อ กับมาม่าแสบดาก Are you ready to die?
No.
Are you ready to go to the hell?
No. De Eli.
ฉันเหมือนคนไม่มีกำลังและหมดแรงที่ยืนจะลุกจะเดินไป ฉันเหมือนคนกำลังจะตายที่ขาดอากาศจะหายใจ
ว่าไงคะ ผู้ชนะสิบทิศ สาวะ นะคะ เก่งมาก Tonight <laughs> ambulance <laughs>
We're not dead because Corona, we're dead because Mama.
Yes.
<laughs>
วันนี้นะคะสั่งอาหารค่ะ Delivery นะคะ อยากกินอาหารอินเดียค่ะ แล้วก็ขี้เกียจทำกับข้าวแล้วอะ่ะ อุ้ยตายแล้วแว่นเป็นฝ้าเนาะ รออาหารนานมากเลยค่ะ ประมาณชั่วโมงครึ่งอะค่ะ คือแบบมาส่งของแบบวิ่งข้ามถนนมาใช่ปะแล้วก็ของใส่มือเว้ย แล้วก็วิ่งไปแบบเร็วอะ <laughs> แล้วก็ไปเลยอะฟิวรีวาส้มของเราขับรถมานะคะ นี่ Delivery ของเราขับรถมาค่ะ แล้วเราก็มาดูของในมือเว้ย อีบ้า มันไม่ใช่ของของเรา เขาส่งผิดอันค่ะ พอรู้ตัวแล้วเขาก็กลับมาใหม่เว้ย ก็เอาของมาเปลี่ยน โอ๊ย ไม่ได้กินสักที โมโหหิว
Merci. J'avais appelé votre mari pour lui dire que c'était pas la bonne commande, mais il n'avait pas compris.
Oui. Voilà, cheese naan. Voilà, c'est bon.
Voilà. Et celle-là, il n'y avait pas de naan. Voilà, c'est ça.
Merci. Au revoir.
Merci, au revoir, madame.
เด็กๆที่คอนโดแล้วก็เด็กคอนโดข้างๆนะคะ ก็ออกมาเล่นกันค่ะ เหมือนเขาเริ่มเบื่อกับการอยู่ในบ้านแล้วอะเออ ผู้ติดเชื้อแสนกว่าคนแล้วนะฝรั่งเศสเนี่ย
แล้วก็คือเจ้าของร้านอะเขาขับรถมาส่งเองนะคะ เขาส่งหลายออเดอร์อะค่ะ คือเหมือนออกมาทีนึงก็ส่งให้หมดเลยไงค่ะ มันก็เลยช้าค่ะ
ข้าวบาสมาติ เป็นข้าวที่มีต้นกำเนิดมาจากประเทศอินเดีย เมล็ดเรียงยาว หุงขึ้นหม้อ ร่วนไม่เหนียวติดกัน มีทั้งสีน้ำตาลและสีขาว แป้งนาน เป็นแป้งที่อร่อย แต่ต้องรอนานสมชื่อ อันนี้คือแกงกะหรี่ไก่ค่ะ และต่อไปเนี่ยเป็นปลา แต่จำไม่ได้ว่าเป็นซอสอะไร
อืม อร่อย
Il n'y a pas de cheese, ça, non?
มิเชลอังกอร์ มิเชลจะเป็นคนที่แบบสมมติเราซื้อไก่ไม่มีกระดูกอ่ะ เขาจะเป็นคนเจอกระดูก อันเนี้ยสั่งชีสนันใช่ไหมแป้งนันข้างในเป็นชีสเขาก็ไม่หาชีสไม่เจอ แต่ไม่รู้ทำไมซื้อหวยไม่เคยถูก
กุนเชียงเนี่ยเป็นอาหารที่เหมาะอย่างยิ่งแก่ช่วงกักตัวนะคะ เพราะว่ามันสามารถเก็บได้นานเนาะ มันอยู่ในหมวดข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ครั้งแรกที่เราให้เขากินอ่ะ เขาแบบอร่อยจังเลยเนื้ออะไรเนี่ย แล้วก็บอกบอกว่าซอสซิสชินัว ก็คือไส้กรอกของเมืองจีน แล้วเขาบอกทำไมสีมันเข้มๆ แล้วบอกอ๋อเนี่ยเหรอทำจากเนื้อหมา เขาบอกเฮ้ยจริงเหรอเนี่ย บ้าทำไมเอาเนื้อหมาโวยวายโวยวายโวยวาย แล้วก็แบบอร่อยไหมล่ะ เอาอีกเปล่า บอกเอาอีก อร่อยจนขนาดบอกว่าเป็นเนื้อหมายังยอมกินอ่ะ เออ สุดท้ายเราก็เฉลยนะว่ามันไม่ใช่เนื้อหมาค่ะ มันคือเนื้อหมูนะคะ
นี่นะคะกุนเชียงค่ะ น่าจะผลิตจากประเทศเวียดนามนะคะ อันนี้ราคาประมาณ สอง ยูโรกว่าๆนะคะ ตีเป็นเงินไทยก็ เจ็ดสิบ บาทค่ะ มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มี ห้า แท่งนะคะ
เราใช้วิธีคั่วกุนเชียงนะคะ เพราะว่ากุนเชียงน่ะมันมีน้ำมันอยู่แล้ว คั่วไปเรื่อยๆน้ำมันมันจะออกมาค่ะ แล้วกุนเชียงน่ะมันไหม้ง่ายนะคะ เนี่ยควันขึ้นแล้วเนี่ย เพราะว่ามันมีความหวานนะคะ มีความเป็นคาราเมลนะคะ
และนี่นะคะเป็นน้ำมันที่ออกมาจากกุนเชียงค่ะ นี่ไม่ได้ใส่น้ำมันลงไปเลยนะ เห็นเชฟจีนนะคะ เวลาเขาต้มข้าวต้มอ่ะ เขาจะใส่ข้าวเหนียวไปนิดนึงอ่ะ เพื่อให้ข้าวมันมีความหนุบหนับหนุบหนับค่ะ โอ้เลิศ
ข้าวต้มนางเอกมาแล้วค่ะ
เวลากินซุปนะคะ เป็นฝรั่งอ่ะ เขาจะกินช้อนแนวนี้ เป็นแนวนอนอย่างนี้นะคะ อย่างไทยเราจะเข้าปากอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ของเขาจะเป็นแนวนอนอย่างนี้
Right.
อืม อุ้ย
อัน อันนี้เป็นวิธีที่แบบฝรั่งแบบไม่ ไม่ถูกต้องนะคะ อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ
เดี๋ยววันนี้จะทำสเต็กกับเฟรนช์ฟรายให้คุณชายกินนะคะ เฟรนช์ฟรายทำเองนะคะ ส่วนเราเราจะกินยำค่ะ ฉันเรียกว่าอะไรไม่ใช่ฉันใครต่อใครก็ไว้วางอยู่ดีๆก็ดีกว่าเยอะ
มีคนคอมเมนต์ถามมาว่าทำไมทำเฟรนช์ฟรายแล้วเฟรนช์ฟรายมันเหี่ยวแล้วมันก็สีน้ำตาลนะคะ ก็คืออย่างนี้นะคะ เวลาที่เราไปที่ห้างอะค่ะ ให้เลือกซื้อเฟรนช์ฟรายที่ถุงเขียนว่าเป็นมันฝรั่งสำหรับทำเฟรนช์ฟรายค่ะ เพราะว่ามันจะมีมันฝรั่งที่ใช้สำหรับทำมันบดทำมันอบอย่างเงี้ยค่ะ เออ ถ้าแบบนั้นอะเอามาทอดแล้วจะทำให้เฟรนช์ฟรายมันเหี่ยวนะคะ หรือว่าถ้าสมมติว่าเราไปตลาดให้เราเลือกมันฝรั่งที่เก่าค่ะ เพราะว่ามันฝรั่งที่เก่าเนี่ยมันจะมีความชื้นน้อยมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ดูแม่มุ้ยกินแซบค่ะ ชอบดูนางกินมากเลย เพราะว่านางเคี้ยวปิดปาก แล้วนางก็สวย ฝรั่งเนี่ยปกติเวลาที่เขากินอ่ะ เขาจะกินแบบจานใครจานมัน อย่างเช่นอ่ะนี่สปาเกตตี้ของเธอ นี่คือทั้งจานของเธอ นี่คือสเต็กของฉัน นี่คือของฉัน แต่ของคนไทยเนี่ยก็คือเอากับข้าวทุกอย่างมาวางรวมตรงกลาง แต่ละคนมีข้าวใช่ไหมคะ แล้วก็หยิบอาหารจากส่วนกลางมากิน เพราะฉะนั้นเนี่ยฝรั่งเนี่ยเขาก็เลยไม่เข้าใจในการแบ่งอาหารนะคะ ว่าเอ้ยมีอาหารตรงกลาง แล้วเราจะต้องกินเท่าไหร่อะไรยังไงอะค่ะ พอเรานั่งกินด้วยกันอย่างเงี้ย ก้มหน้าก้มตากินเงยหน้าออกมาทีผัดผักของฉันเหลือแครอทอยู่สองชิ้น แล้วเราก็แบบเฮ้ย แต่ข้าวกูยังเหลือเต็มจานเลยอะคือแบบเราก็หงุดหงิดนะเว้ย อันนี้คือเป็นปัญหาจริงๆเลยนะคะ เป็นปัญหาด้านความสัมพันธ์เลยนะคะ คุณขา คือกินข้าวไม่อิ่มอะแล้วยังไงอะเหลือข้าวเปล่าๆ สุดท้ายเราก็ต้องเอาข้าวเปล่าๆเนี่ยมาคลุกกับน้ำพริกกินน่ะ คิดดูดิน่าสงสารขนาดไหนอะเป็นคนทำกับข้าวอะแต่สุดท้ายก็ต้องมากินข้าวคลุกกับพริกผงอะเรียกเขามาคุยจับเข่าคุยโหจริงจัง เธอฉันมีเรื่องที่จะคุยด้วย โอ้โหเป็นวาระแห่งชาติเลยนะ เธอรู้ไหมว่าเวลาที่เธอกินน่ะ เธอกินกับเปลือง เขาบอกกินกับเปลืองคืออะไรไม่เข้าใจ แล้วก็บอกก็เธอตักอาหารมากกว่าข้าว แล้วเขาบอกแล้วมันผิดอะไร <laughs> ก็เล่าคือเล่าให้เขาฟังอย่างเช่น ตอนที่กลับไทยอะค่ะ ที่บ้านอะซื้ออาหารมาหลายอย่างประมาณ สี่ห้า อย่างนะคะ แล้วก็มีไข่พะโล้ ไข่พะโล้ถุงนึงราคา สามสิบห้า บาท เขาจะให้ไข่มาทั้งหมด สาม ลูก ไข่หนึ่งลูกเนี่ย ทองดีกินสองคำ เพราะฉะนั้นจานข้าวหนึ่งจาน ทองดีกินทั้งหมด สิบห้า คำ เพราะฉะนั้นจะต้องมีไข่พะโล้ให้ทองดีเป็นจำนวน เจ็ดฟองครึ่งถึงจะกินข้าวหมด แล้วคนอื่นล่ะ นั่งมองตาปริบๆแบบอ้าวไม่เหลือไข่กูกินเลย เหลือแต่หมูสามชั้นกับเต้าหู้ แล้วก็น้ำ อย่างเงี้ยหรอใช่ไหม แต่คือเขาไม่เข้าใจไงคะ ฉัน enjoy eating เนี่ยฉันก็กินอย่างเงี้ยค่ะ เราก็อธิบายเขาฟัง ซึ่งมันก็ทำให้เขาโมโหนะ ฝรั่งเนาะ ฝรั่งมันจะมีความแบบอีโก้เนาะ เออ มันจะมีความดื้อความอีโก้เขาแบบถ้ากินไม่พอก็ซื้อเพิ่มบอกได้ ถ้าเกิดว่าทุกคนทำอย่างนี้กับเธอ เธอลองคิดดูนะ
นั่งกินข้าวกันห้าคนเนี่ย คนนึงกินเจ็ดลูก เพราะฉะนั้นจะต้องซื้อกินสองถุงครึ่งต่อคน เพราะฉะนั้นห้าคนเนี่ยจะต้องซื้อไข่พะโล้สิบสามถุงใช่ไหม บ้าไปแล้ว พอเขาจะตักข้าวกินข้าวกินใช่ไหม เราก็เขี่ยออก เน่เอาข้าวใส่เพิ่ม เอากลับออก <laughs> ก็ต้องมาสอนเขา เขาก็จะหงุดหงิดแบบ โอ๊ย ทำไมต้องมาบงการเนี่ย จะมากินโคงกินข้าวบอกไม่ได้ อย่าหาว่าใจร้าย ถ้าฉันไม่สอนเธอ ใครจะสอนเธอ เหมือนเวลาเราอยู่เมืองนอกเงี้ย ฝรั่งอะ สามีเราเขาก็ต้องสอนวิธีการกินแบบฝรั่งกินยังไง ถือแก้วไวน์ที่ถูกต้องถือยังไง ใช่ไหมคะ มันก็ต้องแบบ exchange student เด็กนักเรียนแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมนะ
วันนี้เรามีเชฟมาจากสถาบันยองยองเรอนะคะ
นี่นะคะ ทองดีเอามาม่าเป็ดพะโล้มาผัดค่ะ รสชาติมาตรฐานค่ะ ต่อให้ทำอีกสิบจานรสชาติก็เหมือนเดิม สุดยอดเชฟ
Good morning วันนี้มื้อเช้านะคะ ไส้กรอกไข่ดาว สลัดมันบด ฝรั่งคือประทับใจกับไส้กรอกห้าแฉกนี้มากเธอทำได้ยังไง ทำไมมันถึง open เหมือน flower แบบนี้
สามีของเรานะคะ เขาชอบกินข้าวเหนียวมากเลยค่ะ จุดเริ่มต้นทำไมเขาถึงได้ชอบกินข้าวเหนียวนะคะ นี่เราเล่าให้ฟังแล้วนะคะ อยู่ในวิดีโอคลิป คิว แอนด์ เอ อี พี หนึ่ง ค่ะ มีอยู่วันหนึ่งนะคะ ก็พาเขาไปสุรินทร์ค่ะ คือเรื่องของเรื่องเนี่ย ก็คือเราจะไปเยี่ยมหลวงตา ตาเราบวชเป็นพระป่าอยู่ที่สุรินทร์ แล้วเราก็จะไปดูดูดวงหมอดูตาบอดอะค่ะ ที่เขาดูดวงกับใบไม้อะ ปล่อยเขาเดินลงที่ตลาดค่ะ สุดท้ายก็มาเจอเขายืนอยู่ร้านขายข้าวค่ะ เออ เขาก็ไปยืนดูข้าวเหนียวค่ะ เขาก็ไปถามว่าแบบเออไหนคือข้าวเหนียว sticky rice ทำไมมันถูกแบบนี้ล่ะ มันถูกมากเลยนะ เพราะว่าที่เมืองนอกค่ะ ข้าวเหนียวเนี่ยกิโลนึงนะคะ ถ้าอย่างสมัยก่อนเนี่ยประมาณ สอง ยูโรนะคะ ก็คือกิโลละ เจ็ดสิบ บาท แต่ตอนเนี้ยช่วงโควิดอ่ะ มันขึ้นมาเป็น สาม ยูโรนะคะ ก็คือกิโลละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เขาก็แบบเอาข้าวสาร ยี่สิบ กิโล แล้วเรามาเห็นพอดีไง แล้วแบบหยุด เธอเอาข้าวสาร ยี่สิบ กิโล จะใส่กระเป๋าเดินทางกลับฝรั่งเศสอะนะ มันบอกเออใช่ บอกเธอจะบ้าเหรอ สายการบินเขาอนุญาตให้กระเป๋าขึ้นเครื่องได้ ยี่สิบสาม กิโล แล้วเธอเอาข้าวกลับ ยี่สิบ กิโล แล้วเหลือใส่ของแค่ สาม กิโลเนี่ยนะ บอกอุ้ยไม่เป็นไร สาม กิโลเยอะแยะ เสื้อผ้าฉันมีไม่กี่ชิ้นหรอก เราบอกไม่ได้ ไม่ได้ แล้วของส่งของฝากอีก เราก็เลยบอกเขาว่าเอาข้าวสารแค่สิบโลค่ะ เออ คนขายคงโกรธแล้วนะ โอ้ยอีนี่ ตัดช่องทางทำมาหากิน สุดท้ายเขาก็นั่นแหละค่ะ ในกระเป๋าเดินทางมีข้าวสารอยู่ข้างในนะคะ ห่อมัดอย่างดี กันความชื้น กันตกหลุมอากาศ แล้วเดี๋ยวข้าวสารจะกระจาย โอ้โห เดี๋ยววันนี้นะคะจะนึ่งข้าวเหนียวค่ะ สามีชอบกินข้าวเหนียวมาก ข้าวอะไรทำไมมันหนุบหนับแบบนี้ อันนี้ซื้อมา หนึ่งกิโล สามยูโร ก็คือ หนึ่งร้อย บาทค่ะ อันนี้นำเข้าจากประเทศไทยนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ต่างประเทศนะคะ เราไม่มีหวดนึ่งนะคะ เราก็มีวิธีนึ่งข้าวเหนียวให้นุ่มให้ร่วน ไม่เป็นยางยืด ไม่ต้องแช่น้ำข้ามวันข้ามคืนนะคะ จากนั้นก็แหวกตรงกลางนะคะ แบบนี้ทำเป็นโดนัทเลย ขอบคุณเพจ Kiwi Asian Channel นะคะ ข้าวเหนียวเนี่ยร่วนไม่ติดเป็นยางยืดๆเป็นก้อนๆนะคะ มันเป็นเม็ดๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็นุ่ม ข้าวเหนียวไก่อบโรยด้วยกระเทียมเจียว กิมจินะคะ น้ำพริกนรกแมงดาของเรา ส่วนอันนี้ของตาทองดี น้ำจิ้มซุกี้ยากิตาไทยแดนเซอร์ ตานางรำนะคะ คุณเคยมีปัญหากินข้าวเร็วเกินไปไหมคะ เรามีวิธีแก้ไขง่ายๆค่ะ เพียงแค่คุณใช้ช้อนชงกาแฟกินข้าว
อะไร
ปูมอเช่ต้องใช้มีดกับส้อม โถ
ไม่รู้เรื่อง อะ
กินข้าวไม่กินหวาน เรื่องของกู เบื่อเวลาคนบอกกินข้าวไม่กินหวานสันดานไพร่เรื่องของกูจะกินไม่กินก็เรื่องของกู เออ กูไม่เป็นมิตร กูเป็นบ้า เมนูวันนี้นะคะทำสเต็กอาเชอวานนะคะ แล้วก็ยำวุ้นเส้นค่ะ ซึ่งตอนที่เราทำงานเป็นกุ๊กเนี่ย มีอยู่วันหนึ่งอะค่ะ manager เขาเดินเข้ามาบอกว่าบุ้ง วันนี้ทำสเต็กอาเชวานนะ เราก็แบบอะไร เชวานแปลว่าม้า เธอจะให้ฉันทำเนื้อม้าเหรอ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่ค่ะ สเต็กอาเชวานนะคะ ก็คือเนื้อบดแล้วก็วางด้วยไข่ดาวไม่สุกแค่นั้นเองค่ะ ยำของเราใส่ปลาร้าด้วยนะคะ อันนี้ผสมพริกแล้วก็น้ำตาลด้วยค่ะ เวลาทำยำนะคะ ปกติใส่น้ำกระเทียมดองนะคะ แต่ว่าที่นี่มันแพงค่ะ เราก็เลยเอาน้ำแตงกวาดองนะคะ แล้วมันก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้เป็นเหมือนหอมแดงลูกเล็กๆ อย่างเงี้ยค่ะ ดองแล้วก็ใส่ลงไปในน้ำยำด้วยนะคะ ผักสวนครัวรั้วกินไม่ได้ ยังไม่ทันโตเลยค่ะ ตัดมาใช้ซะแล้ว โถหนูน่าสงสาร เกิดเป็นลูกบ้านนี้ โดนใช้งานตั้งแต่เด็กเอา ตอนนี้ฝนเพิ่งหยุดตกค่ะ สองจิ๋วเล่นอะไรกัน ยำของเรานะคะ ใส่ชามข้าวหมาค่ะ <laughs> ยำเคียบหมู เขาเขียนว่าเคียบหมู วันนี้ออกมาทำธุระข้างนอกค่ะ ก็เลยซื้ออาหารอินเดียกลับไปด้วยดีกว่า แต่อันนี้เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ร้านนี้ก็มีมาตรการนะ ห้ามเข้าไปในร้านค่ะ มีเจลล้างมือวางอยู่หน้าร้านนะคะ
Crevettes Bouja, hein?
วิ หน้าตาประหลาด อ๋อ เอปิน่า ปูเล่ เอปิน่า ไก่กับผักโขม อันนี้กุ้งปูจา เคเวตปูจา อันนี้นะคะ ชีสนันนะคะ แป้งนัน แล้วข้างในก็เป็นไส้ชีสนะคะ ฮีบาสมาติ ข้าวบาสมาตินะคะ อันนี้ซอสค่ะ ดูสิ เหมือนสังขยาเลย
อาหารอินเดียนะคะ อร่อยและสะอาด ถ้าไม่ใช่ที่ประเทศอินเดีย อืม ใหญ่มากเลยดูดิ ลองซอสเขียวอีนี่นะคะ ซอสมะขามเปียก อืม ทามารินซอส
และนี่ก็คืออาหารที่บ้านเรานะคะ ในช่วงที่กักตัวค่ะ วันนี้นะคะ ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย